ซ้ายวันนี้ครับเป็นทางพิเศษสุนทรวัฒน์ครับ เซ็นเตอร์ฮาล์ฟจับคู่กันเป็นทาง สุรเชษฐ์ เริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นทางสมุทรปราการนะฮะเป็นฝ่ายเคลียร์โรคครับบอลอยู่ที่กองหลังฮะ วันนี้ต้องดูลูกเตะมุมมาแล้วเปิดเสาแรกแล้วก็เป่าแล้วแถว2ได้ง้างแล้วก็ลองยิงไกลยังไปติดบล็อกผู้เล่นของทางพิษณุโลกครับโอ้โหต้องบอกว่าลูกนี้หลอกได้สวยเลยนะฮะ แต่ยังพิษณุโลกมาบล็อกนะบอลลอยโดดมาโอ้โหตรงนั้นต้องบอกว่าโอ้โห แล้วก็เป็นจังหวะ1-0นะครับสมุทรปราการ FC ขึ้นนำไปครับในจังหวะนี้ต้องบอกโอ้โหตรงนั้นมีกองหลังพิษณุโลกอยู่คนเดียวนะฮะโอ้โหแล้วก็ยิงได้สวยนะครับโอ้โหนำไป1-0แล้วเยือนขึ้นนำแล้ว
ทีมสโมสรโบลาเวนสมุทรปราการ
นี่เหรอ
FC ได้ประตูขึ้นนำ1-0จากผู้เล่นหมายเลข 14 กัณตภณ คีรีแลง
ยังติดผู้เล่นของทางพิษณุโลกตรงกลางสนามเป็นทางธนกิจ จ่ายไปทางณชนนยังไงณชนนแล้วก็โอ้โหแม่ลูกนี้ไม่ทันแล้วผู้รักษาประตูมาตัดได้ก่อน ทางสมุทรปราการโต้มาที่ทางฝั่งขวาทางจิรายุทธ ดึงมาจิรายุทธจ่ายกัณตภณเบิ้ลออกไปลูกนี้ไอ้ทางลาดนาวี แล้วเปิดมาลูกนี้ขึ้นมงแล้วก็2-0นะโอ้โห จะบอกว่าลูกนี้สวยจริงๆครับมา มงเสียบคานครับเลยครับโอ้โหต้องบอกว่าช็อกแฟนบอลเจ้าบ้านแล้ว2-0นะครับทางทีมเยือนขึ้นนำนะ 2-0นะครับจากทางกัณตภณคนเดิมเลยครับโอ้โห
มันก็ปล่อยจุดโทษให้เราสักลูกว่ะพี่บอล ต้องมีช็อตนี้ว่ะ
อาทิตย์เปิดไปได้ก่อนเร็วขึ้นโมงเชนแล้วก็อ้าว โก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 พิษณุโลกตีไข่แตกตามมา1-2จากกีเบโตมาเชน่าจังหวะนี้ครับโอ้โห ลูกนี้บอลไปอยู่ที่ทางพิษณุโลกบอลอยู่ที่ทางอภิเดชอภิเดชให้ทางธีรรัตน์เปิดเข้ามาในกรอบเขตตรงนี้บอลลอยโดดมาลงนี้บอลกำลังไปเล่นแล้วก็ยังไงบอลแล้วก็จังหวะนี้เป็นจังหวะกระแทกกันแล้วก็ เป็นจังหวะจุดโทษแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นจังหวะจุดโทษไปแล้วฮะ โอ้โหมีการทำฟาวล์นิโคลัสเวเรสฮะกรรมการเป่าปิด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 จุดโทษฮะ เอาละจ้า เอาละจ้า มาแล้ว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  พิษณุโลกตามตีเสมอ2-2ครับจากการยิงของนิโคลัสเวเรสนะ
ครับ
พี่บาสบอกเปิดเข้าไปในกรอบแล้วบอลลอยลงไปลูกนี้โบกเช็ดไปเข้าทางเวเลส ยังไงโอ้โห แกไม่ยิงจังหวะแรกครับจะกระโดดเข้าลูกนี้เป็นจังหวะสมุทรปราการบอกมาแล้วจะโต้ดีกว่าสมุทรปราการโต้มาลูกนี้ดึงจังหวะมายังไงมีขวาเข้าไปจ่ายไปลูกนี้ ยังเข้าทางพิษณุโลกแล้วก็ชิดไป เอา โอ้โห จังหวะนี้ตะข่ายขยับแต่มันตกหลังตะข่ายแล้วคือในทาง สุรเชษฐ์ออกบอลไปทางเวเลสเบิร์บอลมาลูกนี้บอลไปทางมาเชน่ามาแล้วครับมาเชน่ามาเองมาเชน่าเข้าซ้ายมาเชน่าเลยวันนี้แล้วเป็นจังหวะ จุดโทษเลยฮะจังหวะนี้กรรมการไม่ให้ฮะจังหวะนี้ครับ อ๋อจังหวะให้ฮะเป็นจังหวะจุดโทษแล้วโอ้แฮนด์บอลแล้วไม่ใช่ครับชนนะผมว่าแล้วจะงงว่าได้จุดโทษหรือเปล่าเป็นจังหวะจุดโทษนะ ถอยเวลาการแข่งขัน3 นาทีฮะ คีเบโตมาเชน่า พิษณุโลก เอฟซี ขึ้นนำ3-2การยิงจุดโทษของกิลเบโตมาเชน่าตัวเดียว ทำให้พิษณุโลกพลิกขึ้นมานำการแข่งขัน3 นาทีนะฮะ โอ้โหพิษณุโลกเนี่ยแม่มันก็เป็นข้อที่ต้องแก้ไขฮะ เราเปลี่ยนนักเตะเพียง3 คนเท่านั้นนะฮะจากครึ่งแรกครึ่งหลังมันกลายเป็นคนละทีมฮะก็ต้องเป็นการบ้านของทางน้องๆและโค้ชอดุลนะเมื่อเวลาการแข่งขันครับพิษณุโลกพลิกกลับมาชนะ3-2ฮะจากการยิงของทางกิเบโตมาเชน่า2 ลูกแล้วก็ทางนิโก้นิโคลัสเวเลสอีก1 ลูกฮะ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมที่ผ่านเข้ารอบไปได้ครับก็เป็นทีมพิษณุโลกนะครับ
โอเคฮะ
ก็ชนะ